สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เนื่องด้วยในพื้นที่นะครับ ในส่วนของน้ำประปาไม่พอใช้นะครับ เราก็เลยดำเนินการในส่วนของ เป็นบ่อบาดาลเพิ่มเติมให้ลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งทางแก้ไขนะครับ ในกรณีที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่ น้ำประปาไม่พอใช้นะครับ ก็อาจจะต้องมีการ เจาะบาดาลให้กับลูกค้านะครับ เพื่อเพิ่ม จำนวนของปริมาณน้ำ ให้เพียงพอต่อการใช้งานของลูกค้าครับผม ที่ดินแบ่งขายลงเงินหลักหมื่น ได้กำไรหลักล้านเขาทำกันยังไง เรียนคอร์สนี้แล้วคุณจะทำได้ครับ